โอเคครับ ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผม สล็อตน้องอ่าง อ่างมากับเกม ค่าหัวของ กัปตัน อ่างพาทุนมาที่สี่บาท สี่สิบบาทเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม สูตรอ่างสี่สิบบาทหมดตัวรอบเดียวจบครับ เอาไปเลยรอบเดียวแล้วกันเนาะไป รอบเดียวคิวมาแล้วอะไรจะมาต่อ A มาต่ออย่างนี้ไหลกันไหลกันสิอย่างนี้สิมาแล้วหนึ่งพัน มาแล้วหนึ่งพันนะโอ้โห สุดเยีย เอ้ยโอ้โห สุดอ่างเนี่ย สุดๆแล้วไป ต่อได้ต่อไปนะไปไหลได้ไหลไปเออไปกันต่อครับไปกันต่อเลยเคลมาอย่างนี้โอเคอยู่นะไป ไปกันต่อได้ไปกันต่อเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอืม เอาไปหนึ่งพันเจ็ดนะดอกนี้โอ้ย มาอย่างนี้แล้วเราต้องไหลได้ไหลอีกครับอืม scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายออกแล้วนะ scatter ตัวสุดท้ายก็ออกมาแล้วนะเรียบร้อยมาแล้ว scatter ตัวสุดท้ายโอเคไป ไปกันต่อสิบหมุนนะ สิบหมุนฟรีๆไปกันต่ออืมอันแรกอันสองว้าวหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ต่อสิครับเออไปกันต่อเลย ต่อสิอืม เอ้ย อะไรกันครับเนี่ยเร็ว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 ฮู้ ต่อได้ต่อไปนะ อืมอีกอันเดียวเอง ไป โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยมัน แจกแค่สี่ร้อยสี่สิบสี่บาท สี่สี่สี่นะโอ้โห มาอย่างนี้แล้วเราต้องไปให้สุดสิครับ ไป โอ้โห เอาไปเลยสองร้อยแล้วกันดอกนี้ ไปกันต่อสองร้อยไปเออมาแล้วหนึ่งหมื่นนะดอกนี้โอ้ย โคตรเฟี้ยวเลย กัปตัน ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อได้ต่อไปนะกัปตันต่อได้ต่อไปนะเออไป มาอย่างนี้สองหมื่นห้านะดอกนี้โอ้ย เอาซะอิ่มเลยสองหมื่นห้าหกร้อยนะ เอาอีกแล้วครับหนึ่งหมื่นหูย เอาอีกแล้วหนึ่งหมื่น ไหลดีอย่างนี้โอ้ย ต่อกันเลยครับต่อกันเลย มาอีกแล้วสามพันดอกนี้โอ้ย ไปกันได้ไปกันได้ยังพอไปกันได้นะกัปตัน ไป ไปกันต่อได้นะกัปตันเออไปไป อืมไปกันต่อสิกัปตันเอมาอย่างนี้เอมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อ มาแล้วเคมาตามอะไรมา มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเอาไปหกร้อยยี่สิบบาท ไปกันต่อเลยครับรออะไรมันเนี่ยแหละโอ้ย เอาไปก่อน หกพันเก้าสิบ บาทนะดอกนี้ อย่างคุ้มเลย หนอหนอคุ้มคุ้มไปกันต่อได้ไปกันต่อ ไปเออไปโอ้โห เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไปกันต่อเอามาเอาตังมา อ่ามาแล้วมาแล้วมาอีกไหมมาอีกนะ ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ ไหลดีจังเลยเว้ยเออมาเว้ยมาเว้ยมาอย่างนี้ก็สี่พันโอ้โห เอาซะคุ้มเลยนะอ่างโอ้ยไป ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ เอาไป โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วนะกัปตันอิ่มแล้ว ดอกนี้หกพันเจ็ดนะโอ้โห ไปกันต่อได้ครับ คิวมาอย่างนี้โอเคไปกันต่ออืม มาสิเออมาคิวมาเออไปกันต่อเอเออ ไป ได้ดีอย่างนี้โอเคยังพอคุยกันได้นะกัปตัน เอาไปสี่พันสี่สิบบาทนะโอ้ย ไหลโคตรดีเลยกัปตันไหลดีอย่างนี้โอ้ ไป ไหลต่อไปสิเออไป เอ มาอย่างนี้ เค มาอย่างนี้โอเคไป อะไรจะต่อไหม ยังมีต่ออีกนะโอ้โห สี่พันเก้านะดอกนี้ ต่อได้ต่อไปนะ ไป bet ไปเลยแล้วกันสี่ร้อยเปล่าวะเออใช่แล้ว สี่ร้อยเลยแล้วกันนะกัปตัน เคมาเออไป คิวมาโอเค ไปไป โอ้โห scatter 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 ตัวสุดท้ายจะออกไหมออก scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายช่องสุดท้ายด้วยนะ scatter ตัวสุดท้ายออกมาแล้วครับ scatter ตัวสุดท้ายออกแล้วนะมีต่ออีกไหมไม่มีต่อครับเอาไปเลยสิบหมุนสิบหมุน เข้า free game สิบหมุนนะไป ไหลให้หน่อยนะกัปตัน ไปเออไป ไหลได้ไหลไปก่อนนะเอาไปไปเออ อย่างนี้สิ โอ้ยเยอะมากเลย ไป ต่อได้ต่อไปนะกัปตันไปโอเคเออไป ไป ไป อีกนิดเดียว เคมาอย่างนี้เออ โอ้ย อันนี้หนึ่งแสนนะ มาเลยหนึ่งแสน ไปกันต่อเออเคมาแล้วอะไรมาต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ ไปกันต่อคิว ไป เออไปไปไปเอมา เอ้ยเคไม่มาวะ เอมาอย่างนี้ไปกันต่อได้ยาวๆนะ ไปกันต่อได้ยาวๆนะกัปตันอีกแค่สองหมุนเองนะกัปตัน อีกแค่สองหมุนเองกัปตันเอาสักหน่อยเออไป ยาวได้ยาวไปนะกัปตันไปกันยาวๆนะ คบกันยาวๆเลยนะกัปตัน เอาไป เออไปกันต่อ คิวยังมาโอเคอะไรมาอีกไหมไม่มีอะไรในกอไผ่อีกแล้วนะ เอาไปสามหมื่นสี่นะดอกนี้โหยเยอะ คิวมาอย่างนี้อะไร ว้าหอย แสนสาม เจ็ดพันนะ ไป เอมาอย่างนี้เออไปกันต่ออืม ต่อสิเออไป อ้าว ไปไปไปเอมาอย่างนี้ อะไรจะมาต่อโอเคไปกันต่อ อืมอีกอันเดียว เอมาอย่างนี้ เอมาอย่างนี้ก็อืมเออย่าง เอมาอย่างนี้ เอมาอีกแล้ว เอมาอีกแล้วมันไม่มีอะไรต่ออีกแล้วนะโอ้โห ไปกันต่อเลย เอมาอีกแล้วเอมา พาปวดหัวทุกรอบเลยเออ ไปกันต่อเอมาอีกแล้วพาปวดหัวมันไม่มีต่อเฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้สิไปกันต่อไหมไปกันต่ออีกนะ ไป อืมมาแล้ว มาแล้ว แปดพันยี่สิบบาทน้องๆไง มาเว้ยมาเว้ยอ่างมาเว้ยวันนี้อ่างมา อ่างขอ อ่างขอแล้วกันนะ กัปตัน ไป ไปกันยาวๆ ไปกันยาวๆเออไป เฮ้ยอ่างพอใจสองแสนแล้วอ่างพอใจสองแสนแล้วนะกัปตัน อ่าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ